สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ครับในตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงแกะหนังสือนะครับผมนะแกะกล่องนะฮะโดยเรื่องที่ผมจะมาแกะในครั้งนี้นั่นก็คือเรื่องนี้ครับผมเรื่องราวชาวยูริขอจีบหญิงสาวที่ยืนกรานว่าไม่ไม่มีทางชอบผู้หญิงด้วยกันให้ติดภายในร้อยวันนะครับผมโอ้ยจะปวดหัวชื่อเรื่องนี้ทั้งนิยายทั้งมังงะเลย <laughs> นะครับผมอ่าโดยครั้งนี้เนี่ยเราจะมาแกะตัวของตัวมังงะนะครับผมนะโดยตัวของนิยายเนี่ยผมก็เคยทำวิดีโอแนะนำไปแล้วนะครับผมนะที่อยู่กับทาง Animax นะครับผม นะส่วนครั้งนี้เนี่ยจะเป็นตัวของมังงะที่อยู่กับทางสยามอินเตอร์คอมิกนะครับผมนะซึ่งเขาเนี่ยจัดตัวของชุดพิเศษของเรื่องนี้ออกมาด้วยนะครับผมนะก็จะมีขายอยู่สองแบบก็คือขายแบบ ชุดเล่มปกติเนาะก็จะมีเล่ม หนึ่งถึงสาม นะครับผมแล้วก็ตัวชุดพิเศษตรงนี้นะครับผมอ่านี้เราจะมานั่งแกะกันนะครับว่ามันมีอะไรให้เนาะนะครับก็ราคาเนี่ยผมเอ่อจำไม่ค่อยได้แต่จำได้ว่าแค่หกร้อยกว่านะครับผมและแถมตอนนี้เนี่ยหมดไปแล้วด้วยนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าขายขายดีนะก็คือตอนนี้คิดได้อยู่สองแง่คือ ขายดีกับ อ่า อะไรล่ะ กับผลิตมาน้อย <laughs> ตอนนี้คิดคิดได้อยู่สองอย่างนะครับผม นะอ่านี้เดี๋ยวผมขอแกะให้มันแหลกไปเลยดีกว่านะถุงพลาสติกเรายังไงเราก็ทิ้งอยู่แล้วนะ นี่เรามาดูตัวกล่องดีกว่าอุ้ยการ์ดไหล โอ้ยชิต ครับผม อ่านี่ก็จะเป็นตัวการ์ดเนาะอ่ามาดูตัวการ์ดก่อนนะครับซึ่งตัวการ์ดนี่เนี่ยจะได้ทั้งตัวของเอ่อถ้าใครที่ซื้อบล็อกนี้ก็จะได้นะครับผมส่วนคนที่ซื้อตัวของเล่มธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับตัวของการ์ดนี้นะครับผม นะมันจะเป็นภาพอยู่หน้าปกเล่มไหนอ่ะเล่มแรกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยก็จะมีติดสยามอินเตอร์คอมิกอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับผมนี่นะ โอเคมาดูตัวของภายในกล่องกันนะครับผมนะรู้สึกว่าจะเป็นเอ่อ จะเป็นเหมือนกล่องแบบว่าใช้ติดเป็นแม่เหล็กนะฮะเนี่ยอย่างนี้นะครับผมนะส่วนตัวของข้างนอกกล่องเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นี่อันนี้คือด้านหน้านะครับผมนะก็จะเป็นแบบปกด้านนะครับผมนะก็จะมีตัวของคู่เอกหลักอย่างตัวของ อายะกับตัวของมาริกะนะครับผม อ่ามีชื่อเรื่องตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงสันนะครับผมนะเวลาแบบตั้งเข้าชั้นก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ นี่ครับผมเนี่ยผมพยายามทำให้มันเห็นภาพ นะฮะ เนี่ยอย่างนี้ เนาะอ่านี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผมนี่ด้านหลัง ชวบนี่ก็จะเป็นอีกรูปนึงนะผมนะคู่เดิมเลยนะครับ นะก็มีติดราคาด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับผมนะอันนี้คือราคาเต็มแบบไม่ลดนะ นะผมแต่ใจจริงนะผมอยากให้ราคาเขาแบบเอาเอาไปติดตรงอื่นนะ พอมาติดตรงนี้แล้วมันแบบมันดูไม่ค่อยสวยฮะ <laughs> เอออยากให้ราคามูฟไปทางอื่นว่ะ นะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะที่มาดูข้างในกันดีกว่านะครับผมนะว่าได้อะไรบ้างเนาะสำหรับตัวของชุดนี้นะฮะ เปิดเข้ามาปั๊บนี่จะเป็นอย่างนี้ นี่นะผมนะมีมีที่มัดด้วยมั้งนี่มีที่มัดหนังสือด้วยนะผมนะเป็นเส้นๆอยู่ตรงนี้นะสีสีม่วงนะผม อ่าเปิดเข้ามานะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวของ พวงกุญแจอะคริลิกนะครับผมนะก็จะเป็นคู่ละอายะกับมาริกะเหมือนเดิมนะครับผมนะ อืม อ่านี่จะเป็นด้านหลังนะ จริงๆเราแกะออกมาเลยก็ได้นะ อืมไม่ต้องไม่ต้องไปกักอะไรหรอกเพราะยังไงก็ต้องเอาออกมาอยู่แล้วนะฮะ ชแมป นี่ออกมานี่เป็นอย่างนี้ นะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าภาพมันมัวๆหน่อยอะภาพข้างในมันอะ อืม อาจจะแบบไม่ได้พิมพ์รายละเอียดสูงมากละมั้ง นะครับผมนะราคาแบบ หกร้อยกว่าๆได้เท่านี้นี่ผมว่าก็แจ่มมากเลยนะ มาดูอย่างอื่นกันบ้างนะครับผมก็จะมีการ์ด ด้วยนะผมโอ้การ์ดใหญ่ใหญ่อยู่นะใหญ่ยังกับมือถือเลยอ่ะ อ่า ผมพลิกถูกทางไหมวะอ๋อเอามันมีที่กั้นด้วยนะผมนะกันแบบการ์ดขูดนะฮะอ่าเราเดี๋ยวผมเก็บเก็บไว้ดีกว่าไอ้กระดาษนี่เนี่ย นะกันแบบ ไม่ให้มันมีรอยขีดข่วนนะ แวบ ออกมา อ่าหันหน้าออกมานะครับผมอ้าวกระดาษไม่ยอมออก นี่นะครับผม ก็จะเป็นแบบการ์ดใสนะครับผมนี่ก็จะมีหลากหลายรูปเลยอ่าเดี๋ยวให้ดูนะมีอยู่ทั้งหมดสามรูป ปึ๊บอย่างนี้ นี่มีตอนใส่เอ่อใส่ชุดยูกะตะด้วยนะฮะ ช่วยอ่านี่คือตอนอาบน้ำด้วยกันนะครับผม อ่ายังมีแบบหมอกหมอกควันกับฟองสบู่ศีลธรรมนะครับผมมาปิดบังนะฮะ อ่าสำหรับการ์ดตัวนี้นะผมค่อนข้างใหญ่นะใหญ่แบบเกือบเกือบเท่ามือถือผมอะไม่ใช่เกือบสิใหญ่กว่ามือถือผมด้วยซ้ำอะ การ์ดตัวนี้นะครับ สวยงามสวยงามนะครับผมอ่าเอาไป นะครับผมเปิดเข้ามาอีกนะครับผมทีนี้ก็จะเป็นตัวของรูปเล่มแหละนะครับผม เอ่อ เราเราจะเอาออกมาไงดีอ่าอย่างนี้ เหมือนเป็นประตูเทลงมา เออมันไม่สามารถงัดงัดออกมาได้ เล็บเล็บเล็บตัดไปแล้ว <laughs> อ่าโอเคได้แล้วนะฮะ ตัวเล่ม อ่าต้องเทว่ะไม่ได้โอเค ใช่ไหมเอาตัวกล่องไปก่อนนะเรามาดูตัวเล่มก่อนว่าเป็นยังไง นะครับผม ชิปนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวของรูปเล่มของเรื่องนี้นะครับผมนะก็ราคาเอ่อ ร้อยห้าสิบห้าเนาะ เนี่ยผม เราแกะเลยดีกว่าไหมเออเราแกะเลยน่าจะดีกว่านะผมนะเป็น Green Paper นะครับผม นะโอ้ร้อยห้าพี่ก็ต้องเป็น Green อยู่แล้วแหละ นะครับผม อ่าแกะไงดี คัตเตอร์ผมดันหายซะงั้นอ่ะ งงเหมือนกันใช้อยู่คนเดียวหายนะครับ อ่าเพราะยังไงก็ยังไงก็อ่านอยู่แล้วอ่ะก็คือแกะแกะไปเลยดีกว่า นะครับ เออมีแต่กรรไกรเหลือ กรรไกรจะตัดได้ไหมเนี่ย โอเคตัดได้ตัดได้ พอได้อยู่เราเราฝืนชะตากรรมกรรไกรก่อน <laughs> ต้องต้องหาแบบมุมหยิกหยิกขึ้นมา ให้มันตัดให้ได้ ใช่ไหมนี่ นะครับผม อืม เหงื่อผมค่อนข้างเยอะนะครับพอดีห้องผมเนี่ยค่อนข้างร้อนมากนะครับผม ตอนนี้ถ้าวัดอุณหภูมิก็คือแบบโอ้โห อยู่ไปนานๆนี่คือสุกแน่นอนอ่ะ อ่าเนี่ยแกะได้แล้วนะครับ แต่ผมต้องเช็ดเช็ดตรงนี้สักหน่อยเพราะมันเปียก <laughs> เปียกมากเลยมันแขนผมมัน เหงื่อเต็มไปหมดเลย อ่า ผมเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์ อืมนี่ไงนะผมอ่านนี่คือตัวของเล่มหนึ่งนะฮะ อืม นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ตรงหน้าปกรูปเดียวกันกับเอ่อไอตัวของการ์ด การ์ดเมื่อกี้ การ์ดที่มันแถมมาแบบปกตินะฮะ อ่ามาดูข้างในกันบ้าง นะครับผม ชวบนี่ปกในนะฮะก็จะมีเอ่อมันเป็นดีไซน์ไหมอืมดีไซน์ตัวละครนะพวกเนี้ย นี่ในด้านหลังนะ อืมใช่จริงด้วยเป็นแบบดีไซน์ตัวละครในเรื่องนะครับผม อ่าท่านคาเรนซังอ่าคาเรนซังนะมีแบบภาพเห็นแบบชัดๆแล้วเนาะ ว่าในนิยายอ่ะเราใช้คำว่าเราไม่เห็นหน้าดีกว่าคาเรนเนี่ย อ่าเปิดเข้ามาปั๊บนี่เป็นอย่างนี้นะครับ เว็บ นี่ นะฮะก็จะมีให้อ่านทั้งหมดห้าตอนแล้วก็มีตอนพิเศษนะครับผมนะสำหรับตัวของเวอร์ชันมังงะนี้นะครับผม อืมนี่ให้ดูให้ดูแบบลายเส้นคร่าวๆก่อนว่าเป็นยังไงกัน นะจัดได้ว่าดูดีมากนะครับผม นี่นะฮะ อ่าเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ของเล่มหนึ่งนะครับผม อ่าที่มาดูเล่มสองบ้างนะครับผมเล่มสอง เราแกะให้หมดเลยฮะเพราะว่ายังไงก็เปิดอ่านอยู่แล้ว อ่านี่ก็จะเป็นตัวของรูปเล่มสองนะผมนะก็ยังเป็นคู่เดิมนะผมตัวของมาริกะกับอายะอีกเช่นเดิมนะฮะ นะ คือรูปส่วนมากที่แบบมันอยู่ตรงหน้าปกอะไรพวกเนี้ยก็คือเอารูปพวกนั้นแหละมาทำเป็นการ์ดมาทำเป็นแบบตรงภาพกล่องอ่ะ เนี่ยเปิดเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็รูปอันนี้ นะครับผมอ่ามาดูภายใน ปกนะครับผมนะก็จะเป็นรูปของทั้งคู่นะครับผมนะระหว่างที่แบบว่าไปช่วงไปเดทกันเนาะก็คือในช่วงระหว่างร้อยวันเนี่ยก็จะอายะก็จะหาอะไรมาให้ตัวของมาริกะทำเรื่อยๆนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นช่วงไปเดทกันนะฮะ อ่าเป็นรูปอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะผมนะก็จะเป็นรูปตอนไปเที่ยวกันทั้งคู่เหมือนเดิมนะครับผมเนาะไม่มีอะไรมากนะสำหรับตัวของปกในนะฮะ อ่าเดี๋ยวมาลองดูข้างในกันสักหน่อยนึงนะครับผม ชมแอปอ่าตรงนี้พูดถึงไปแล้วนะฮะ อ่าจำนวนตอนก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบ ตอนนะครับผมแล้วก็มีเอ่อนิยายสั้นพิเศษอีกตอนหนึ่งนะครับผมนะเสริมเข้ามานะครับ นะอ่าเป็นไงเป็นไงขอดูหน่อย โอ้ เดี๋ยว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  <laughs> ทำไมตัวหนังสือมันเล็กจังเลยนิยายเนี่ยโอ้โห ก็คือเวลาอ่านนี่ต้องแบบ ต้องต้องซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยอะ ตัวมันเล็กมากเลยอะนะครับ อ่าเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวของเล่มที่สองเนาะอ่าต่อมานะครับผมเล่มสุดท้ายนะฮะ นะเล่มที่สามนะครับผมนะก็จะเป็น เอ่อจบแล้วนะครับผมนะเล่มจบนะของเวอร์ชันมังงะนะแต่ว่านิยายนี่มันไปไกลแล้วนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะฮะนะแต่ว่ามังงะนี่มันจบไปที่เล่มสามนะครับผม อ่าแกะก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าสำหรับตัวของเล่มสุดท้ายนะครับผมเล่มที่สามนะฮะอ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปหน้าปก ของเล่มที่สามนี้นะครับผมนะลองสังเกตสีหน้านะผมนะก็คือสีหน้าตัวของมาริกะนี่นี่คือเปลี่ยนไปเยอะนะเออคือเล่มเล่มแรกเล่มสองยังนางยังแบบยังกลัวๆอยู่เนาะแต่พอมาเล่มสามนี่โอ้โหดูมีความสุขมากเหลือเกินนะฮะ อ่าอ่านี่เป็นตรงสันนะครับผมนะของเล่มที่สามนะฮะ อ่านี่ก็จะเป็นด้านหลังก็จะมีเนื้อเรื่องย่ออะไรเหมือนเดิมแหละนะครับผม นะเป็นกรีนลิสเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เปิดเข้ามาป๊าบนี่ก็จะเป็นรูปเดียวกับไอในการ์ดใสเลยนะครับผมนะชุดยูกะตะนะฮะ อ่าแล้วก็มีพูดคุยจริงๆมันก็มีตั้งแต่เอ่อเล่ม เล่มแรกแหละนะครับผมนะมีพูดคุยเกี่ยวกับตัวของคนแต่งอันนี้คือของคนแต่งนะครับผมอันนี้คือของคนวาดนะฮะ อืมเนาะดูปกในกันดิ โอ้ปกในครั้งนี้มาเป็นเอ่อการ์ตูนสั้นนะครับผมนะการ์ตูนสี่ช่องนะฮะเป็นคู่รองของเรื่องนี้นะฮะ อืม โชว์แอปนี่ข้างหลัง นะครับ คือในเรื่องหลักๆก็จะมีดูสามคู่หลักๆก็จะมีคู่ของอายะมาริกะใช่ไหมมีคู่ของเอ่อ คาเรนกับเอ่ออะไรนะผมลืมชื่อคุณน้องก็แล้วเป็นตัวละครที่อายุน้อยที่สุดในเรื่องอะนะแล้วก็คู่ของเพื่อนนะครับผมนะคู่รองนะฮะ อืม อาจจะใส่ cover คืนก่อน แป๊บหนึ่ง อ่ามาดูข้างในกันนะครับผม ปึ๊บ เข้ามานะผมนะจำนวนตอนก็จะมีให้อ่านทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะผมนะจะมีตอนแบบตอนพิเศษเอ็กซ์ต้าอยู่นะครับผมนะแล้วก็มีนิยายสั้นอีกแล้วนะครับผม นะนิยายสั้นนี้ เอ่อ ลองดูหน่อยดิ นิยายสั้น นิยายสั้นเหรอ ช่วงไหนวะเนี่ยอันนี้อันนี้คือผมแบบดูผ่านนะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเนื้อหาช่วงไหนนะฮะ น่าจะเป็นเนื้อหาพิเศษเนาะ นะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวของ เรื่องนี้นะครับผมนะของที่ให้มาหลักๆก็จะมีอยู่เท่านี้นะผมนะก็จะมีตัวเล่มหลักนะครับผมนะทั้งสามเล่มนะครับผมนะจบเคลียร์ นะครับ นะก็คือเนื้อหาของมันก็จะประมาณนิยายเล่มหนึ่งเนาะผมเคยพูดไปแล้วนะครับผมนะ ถามว่าอ่านจบแล้วมันจะรู้สึกแบบเอ้ยค้างคาเลยหรือเปล่านะครับผมนะก็บอกเลยว่าไม่นะครับผมนะหากคนที่แบบอ่านแต่ มังงะหรือว่าการ์ตูนอย่างเดียวอ่ะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับผมนะคุณเก็บเงินไปซื้อเรื่องอื่นก็ได้นะครับผมแต่หากว่าคุณแบบเอ้ยอยากตามเรื่องนี้ต่อคือต้องไปทางนิยายอย่างเดียวแล้วนะครับผม นะ อืม อ่าแล้วก็ของแถมมีอย่างอื่นนอกจากหนังสืออ่าก็จะมีตัวของการ์ดใสนะครับผมนะที่เป็นภาพหน้าปกของแต่ละอันนะครับผมเนี่ยของพวกแบบเล่มของแต่ละเล่มเนี่ยมันใช้รูปเดียวกันเป๊ะเลย นะครับเนี่ยรูปเดียวกันนะครับผมเนี่ย นะ เดี๋ยวเราต้องเรียงเราต้องเรียงหน่อยนี่มันต้องเรียงอย่างนี้นี่เล่มสามเป็นรูปนี้เล่มสองรูปนี้เล่มหนึ่งเป็นรูปนี้นะครับผมนะการ์ดใสที่ให้มานะครับผม อ่าพอดีตอนนี้เนี่ยผมเอ่อบ้านผมฝนตกนะครับผมอาจจะมีเสียงฝนแทรกเข้ามาหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นะ อ่าอันนี้ก็เป็นการ์ดที่แถมมานะครับผมนะจากการซื้อนะครับผมนะแล้วก็ตัวกล่องนะครับผมโอ้โหไม่สามารถแบบไม่สามารถ วางให้มันกระจายแล้วก็มองเห็นทั้งหมดได้อะ <laughs> นะครับผมนะมันจะต้องแบบมีบางอันที่มันพลาดไปหน่อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราแบบมานั่งคุยส่งท้ายกันเล่นๆสักนิดนึงนะครับผม อ่ะตั้งแบบนี้แล้วก็ก็แล้วกันนะครับผมนะก็คือมันไม่มีพื้นที่ไม่พอแล้วนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผม ส่วนเรื่องของความรู้สึกหลังอ่านเรื่องพวกนี้นะครับผมนะเรื่องนี้เนี่ย เอ่อก็ยังรู้สึกอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะในนิยายผมรู้สึกกับเรื่องนี้ยังไงสำหรับสำหรับเวอร์ชันมังงะก็ยังรู้สึก เหมือนอย่างนั้นอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมนะแต่ว่าเวอร์ชันมังงะนี้เนี่ยมันมีข้อดี อยู่นะครับผมนะด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นภาพในเรื่องค่อนข้างที่จะชัดเจนมันต่างจากนิยายนะนิยายภาพประกอบเออมันจะมีไม่เยอะมากนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมผมเคยพูดไปในวิดีโอตัวของนิยายไว้แล้วแหละก็คือ ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบลายเส้นเวอร์ชันมังงะมากกว่านะครับผมนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยลายเส้นมันกำลังมีความน่ารัก พอเหมาะกับเนื้อหาที่มันนำเสนอครับผมมันไม่เหมือนกับเวอร์ชันนิยายนะคือเวอร์ชันนิยายผมรู้สึกว่าตัวละครที่วาดออกมาคือมันออกไปทางแบบน่ารักเกินไปอ่ะคือมันน่ารักเกินเกินไปกว่าเนื้อหาที่มันนำเสนอออกมาในเรื่องนะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วผมเลยมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราชอบเวอร์ชันมังงะมากกว่าแบบในเรื่องของแบบลายเส้นอะไรพวกนี้นะผมเราว่ามันเหมาะกำลังโอเคเลยนะครับผมนะ แต่ก็นั่นแหละเราคงแบบมาถึงสุดแค่นี้นะครับผมสามเล่มนะครับผมไม่มีตามต่อแล้วนะครับผมโดยรวมราคาเออ เท่าไหร่นะหก หกร้อยโอ้โหผมจำราคาเป๊ะๆไม่ได้อะหกร้อยสี่สิบแปดไหมอืมน่าราคาน่าจะประมาณนี้นะผมในที่ซื้อมานะผมนะโดยรวมของที่ให้มาเนี่ยถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับผมเอ้ยผมลืมผมลืมเอาไอ้นี้มาโชว์ด้วย <laughs> อ่าลืมลืมเอามาตั้งด้วยอ่าขอโทษด้วยนะครับผมนะก็คือโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าของที่ให้มากำลังแจ่มเลยนะผมนะผมคิดว่า สยามนี่คือโอเคและสำหรับเรื่องนี้นะผมนะหนังสือเล่มเล่มหนึ่งร้อยห้าห้าเงี้ยแค่สามเล่มมันก็มันก็เกินครึ่งหนึ่งของราคาเซ็ตไปแล้วครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วบอกเลยว่าคุ้มมากครับนะสำหรับเรื่องนี้ นะครับผมนะถ้าหากใครที่แบบว่าอยากจะเก็บเซ็ตนะครับ แต่รู้สึกว่าหมดไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่สยามก็จะเติมหรือเปล่านะผมนะก็คือไม่รู้ไม่รู้ว่ามันคือมันมีอยู่สองอย่างไว้ที่ผมคิดก็คือขายดีอ่ะก็คือผลิตมาเยอะแต่ว่าขายดีกับ สองก็คือผลิตมาไม่เยอะมากมันก็เลยหมดเร็ว <laughs> แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างหลังนะคือแบบ คือสยามช่วงหลังมาเนี่ยเขาก็แบบพยายามเอายูริมาแล้วคือจริงๆก่อนนั้นเนี่ยสยามเขาก็มีแนวยูริค่อนข้างเยอะประมาณนึงแหละแต่ว่าช่วงหลังมาเขาแบบเขาลดลงอ่ะลดลงไปเอาแนวอื่นแทนนะผมนะแต่ว่าเรื่องนี้นี่คือแบบเอ้ยเหมือนลองอ่ะเหมือนลองเชิงดูก่อนอ่ะก็เลยแบบว่าอาจจะยังเอามาไม่เยอะนะครับผมนะแต่ก็รอติดตามกันนะครับผมนะเผื่อพี่เขาแบบมีแบบว่ารีของเข้ามาใหม่นะครับผมนะแล้วค่อยไปซื้อตอนนั้นกันนะครับผม นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ เป็นวิดีโอมานั่งแกะพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับผมนะใครซื้อทันเนี่ยรายรายงานตัวให้ให้เห็นหน่อย <laughs> นะผมคิดว่าน่าจะมีแบบ เอ่อคนที่ติดตามในช่องผมนะน่าจะมีหลายคนที่ค่อนข้างจะแบบว่าซื้อทันอยู่นะครับผม นะ อ่ะเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับผมนะจะลาก็ไม่ได้ลาสักทีนะครับผมมาที่ว่าแน่ยังแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมนะเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับเย้ ตอนแรกก็คิดอยู่นะว่าจะเก็บไว้ตรงไหนดีอ่านะก็คงมาเก็บไว้ข้างหลังหัวแรงนี่แหละ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ตรงไหนนะอ่านี่ไงเรียบร้อยมาวางไว้ข้างไอ้นี่เลย ไอ้สาวเนี่ยจานจานรัก สาวนักชิมนะฮะผมนี่ดูดีนะสวยงามนะฮะ อือหือ Resident Evil คงแบบน้อยใจอ่ะไม่ทำไมทำไมเราไม่มีถุงคลุมแบบนี้บ้าง <laughs> นะ